สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะครับ ผมออฟนะ วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ สองห้าหกสาม ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับ เซ็ตลงหนักมากนะครับ วันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วก็ตลาดบ้านเราต้องใช้มาตรการ Circuit Breaker นะครับ เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่นหุ้นนะ ผมเพิ่งเข้าตลาดเมื่อปี ห้าหก เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็มาดู โอ้โห ดูตลาดตอนนี้กำลังน่าจะทำการ pre-open แล้วนะฮะ ดูข้างหลังผมยังแมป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 อยู่นะฮะ ของตัว เซ็ต ห้าสิบ ทีเฟก นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าสถานะตอนนี้ของผมเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับ มาดูที่จอนะครับ ตอนนี้ตลาดน่าจะทำการเปิดแล้วนะครับสำหรับตัว เอส ห้าสิบ นะครับ เอส ยี่สิบ เนื่องจากตลาดลง สิบ จุดเนาะทำให้เกิดมาตรการ Circuit Breaker นะครับ แต่ว่าตลาดเปิดก็ยังลงต่อนะครับ ดู low ของวันนี้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะครับ ลบอยู่ สิบจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่ามาตรการนี้จะช่วยให้ตลาดผ่อนคลายการลงได้หรือเปล่านะครับ มาดูตัวดัชนีเซ็ตนะฮะ ตอนนี้ขยับขึ้นมาที่ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตะกี้ปิดไว้ที่ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากตลาดหยุดไปครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ มาดูในส่วนของ portfolio ของผมบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นกำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ายังวิ่งอยู่ตลาดยังวิ่งอยู่นะ เนี่ยฮะ บวกอยู่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แหม พอร์ตรวมตอนนี้นะครับที่ Equity อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท อีกแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ จะถึงเป้าหมายของผมแล้วนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเร็วขนาดนี้นะครับ ต้องรอติดตามชมนะครับ หลังจากนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันใหม่ครับ เอาละครับ เรามาตามติดสถานการณ์ของ Circuit Breaker กันต่อนะครับ ต่อจากเมื่อวานนะ เมื่อวานวันที่ สิบสอง นะ ผมว่าจะมาอัปเดตให้นะครับ หลังจาก Circuit Breaker แล้วจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพอตลาดปิดปุ๊บ ผมก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปออกกำลังกายเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้มาอัปเดตต่อนะ เพราะกลัวมันมืดก่อนนะครับ ก็เลยรีบไป แล้ววันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ก่อนตลาดเปิด สอง นาที ทีเฟกนะครับ เปิดลบลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ่อ น่าจะได้เห็น Circuit Breaker ตั้งแต่เช้าเลยนะ สำหรับตลาดหุ้นเราวันนี้นะครับ ตัว เอส ห้าสิบ นะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ นะครับ เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง จริงๆผมมี short อยู่ก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากลัว น่าจะอยู่ในวิกฤตเต็มตัวแล้วนะฮะ ตอนนี้ตลาด crash หมดทั้งโลกเลยนะฮะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นะ เปิดมาก็เจอ Circuit Breaker ไปเลยนะฮะ ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เหมือนอาการจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าพอปิดตลาดมาน่ะ ดาวโจนส์ก็ลงไปที่ สองพันสามร้อย จุดนะ ปิดลบไป แล้วทองก็ลงด้วยนะ เมื่อคืนนี้ แต่ว่าโชคดีที่ไม่ติดแนวรับที่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ทองคำนะ ผมก็เฝ้าดูอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าง่วงนอนนะเมื่อคืนนี้ น้ำมันก็ร่วงนะครับ ตอนนี้ร่วงทั้งโลกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไวรัสโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะ หรือว่าเศรษฐกิจชะลอตัวอะไรก็ตามนะฮะ สถานการณ์โลกตอนนี้ไม่ดีเลยนะฮะ ระหว่างที่เราพูดกันอยู่นี้นะฮะ ตัวเซ็ตห้าสิบที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ หก ร้อยสี่สิบเก้า นะครับนะน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ากำไร ใน portfolio ผมนั้นเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ตลาดเปิดมาแล้วเจอ circuit breaker ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ตลาดลบ สิบเปอร์เซ็นต์พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ ดัชนีลบลงมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้าสอง จุดนะครับ เซ็ตเปิดที่ หนึ่งพันสามจุดสามเก้า จุด โอ้เก้าร้อยจะได้เห็นแล้วนะครับ ผมไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ และในกำไรดูดูในส่วนของกำไรนะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ พอร์ตรวมตอนนี้อยู่ที่นะครับ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ สี่สิบสี่จุดสี่หก นะ ตอนนี้เรามาเกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ เราตั้งเป้าหมายไว้แค่ทำกำไร หนึ่งแสน บาทนะ จากเงิน หนึ่งแสน นะครับ แต่ว่าผมทำพอร์ตลงไปติดลบ ห้าหมื่น บาทนะครับ เฮ้ แต่ว่าผมทำจาก ห้าหมื่น นะครับ มาเป็น สองแสนสี่หมื่น นะครับ อ่า ก็ถือว่าน่าจะประมาณเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตลาดปิดไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า ถ้าตลาดเปิดขึ้นมา ตอน สิบโมงครึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ ถ้าตลาดลงต่อไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมี การเกิด circuit breaker ครั้งที่สองนะ แล้วครั้งที่สองเนี่ยจะพักการซื้อขายไปถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตลาดได้เปิดอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ ลบอยู่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เซ็ตอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ ปีก่อนเรายังเห็นอยู่เลยนะ พันเจ็ดร้อย นะ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย หรือเปล่า ปีนี้ ต้นปีก็มาแล้วนะครับ เก้าร้อยแปดสิบหก นี่น่าจะอยู่ในสภาวะวิกฤตเต็มตัวแล้วนะครับสำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ตัวเซ็ตห้าสิบ เอช ยี่สิบ ลงมาที่ หกร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็น low นะครับ low ต่ำสุดของวันนี้แล้วนะ เพราะว่ารอบแรกที่เปิดไป สิบห้านาทีก่อนตลาดเปิดลงมาที่ หกร้อยสามสิบหก คือจุดต่ำสุดนะครับ ตอนนี้ หกร้อยสามสิบ ไปแล้วนะ แล้วยังมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ เห็นไหมฮะ เซ็ตลงไปที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เซ็ตห้าสิบ ลงไปที่ สิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องรอติดตามนะฮะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ส่วนตัวที่ผมถืออยู่นะครับ ผมก็ยังไม่ขายนะ เพราะว่าถึงแม้จะเกินเป้าไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในเทรนด์น่ะ มันอยู่ในเทรนด์ของ wave สาม ซึ่งเราก็จะรอออกตอนที่มันจบเทรนด์นะครับ อาจจะรอสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนซะก่อนถึงจะปิดสถานะนะ อาจจะไม่ได้ขายในจุดที่ราคาดีที่สุดนะครับ อาจจะไม่ได้ขายตอนที่ได้เงินเยอะที่สุดนะ แต่ว่าเรามีโอกาส run ไปจนสุดเทรนด์นะครับ ต้องรอดูติดตามดูนะครับว่าการลงของเซ็ตรอบนี้จะไปจบลงที่ไหน เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกันต่อครับ มาดูในส่วนของ portfolio บ้างนะครับ ตอนนี้บวกอยู่ แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะ บวกอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่ามาไกลเกินเป้าแล้วนะฮะ เล่นไม้เดียวก็ กำไร สองแสน นี่ ถือว่า ได้ไปญี่ปุ่นเลยนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ ยังไม่ไปนะฮะ ถ้าอาจารย์พืชกับน้องเนยจะไปก็ไปก่อนเลยนะครับ เฮ้ดูตลาดนะฮะโอ้โหลงมาสามร้อยสี่สิบจุดแล้วนะครับ จากจุดต้นทุนที่ผมถือไว้นะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตกันต่อนะครับ หลังจาก หลังจากนี้ไปนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ ดูเหมือนว่ามาตรการ Circuit Breaker รอบนี้จะ ใช้ได้ผลนะครับ หลังจากที่ตลาดเปิดมาตอนเช้าลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตลาดลงไปที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ตอนนี้ ตลาดวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห เป็นบวก เจ็ดจุดสามสอง จุดนะครับ แต่จริงผมก็อยากเห็นนะ อยากเห็นการ Circuit Breaker ครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกด้วย แต่ไม่ได้เห็นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะอาจจะลำบากนะครับ อาจจะติดดอยกันยังขายหุ้นไม่ทันกันอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีเยอะนะครับ ก็ถือว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ดีแล้วนะครับ ผมเรียกว่าน่าจะกลับมาเป็นปกติในช่วงของวันนี้แล้วนะครับ แต่ว่าโดยรวมภาพตลาดก็ยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ อันนี้ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ตลาดบวกไป สิบเอ็ด จุดแล้วนะครับ แล้วมาดู ที เอฟ อี เอ็กซ์ กันนะครับ ตัว เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบ ของผมนะ ที่ผมถืออยู่นะครับ ตอนเช้านะครับ ที่ หกร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ตอนนี้ราคาวิ่งไต่ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อะไรเอ่ย เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ โอ้โห ขึ้นมาร้อยกว่าจุดเลยนะครับ จากโล ไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นมาได้เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เป็นกราฟ time frame หนึ่ง นาทีนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นการกลับตัวไหม ราคาเปิดลงมาแล้วมีการเนี่ยฮะ วิ่งขึ้นมาปุ๊บชุดนี้นะครับ แล้วก็พักตัว หลังจากนั้นพักตัวเสร็จปุ๊บมีการทำ high นะครับ มีการทำ high ขึ้นนี่ก็เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ ใน time frame หนึ่ง นาทีนะครับ ต้องบอกก่อนว่า time frame หนึ่ง นาที ราคาก็วิ่งไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้เป็นโอกาสดีแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีของนะ อาจจะเฝ้าใน time frame เล็กๆนะครับ ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวใน time frame เล็กเราอาจจะได้ short กันอีกสักไม้หนึ่งนะครับ เพื่อทำกำไรในตลาดขาลงของ time frame day ต่อไปนะ เดี๋ยวเราตัดภาพมาดูกันที่ time frame day บ้างนะครับ เห็นไหมตลาดไหล ลงมาชุดนี้นะครับ เกิด panic sell นะครับ เกิด gap นะครับ เป็น runaway gap นะครับ วิ่งต่อมานะครับ เห็นไหมมีสอง gap เลยนะครับ ราคาก็ไหลลงมาตอนนี้ราคากำลังจะไปชนแนวต้านที่ gap แล้วนะครับ บวกมา สามสิบห้า จุดแล้วเซตตอนนี้จากลบหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ แม่วันนี้มันวันเดียวกันหรือเปล่านะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับ เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบ ชุดนี้นะครับยังนะครับยังคงเป็นชุดของ wave สามอยู่นะ ราคามันดีแล้วล่ะลงมาที่ หกร้อย หกร้อย กว่าจุดนะครับ ถือว่าราคาดีละ เพราะว่าดัชนี เอส ห้าสิบ นี่มันคงไม่ลงไปที่ร้อยจุดหรือศูนย์จุดอย่างแน่นอนนะครับ การลงมาต่ำๆเนี่ยการเล่นการเล่น long กลับขึ้นไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แต่ว่าอยากจะให้ Time Frame Day นะครับ จบ จบขาลงนะครับ โดยการจบ wave สามมันต้องมีการดีดนะครับ ดีดขึ้นมาพอสมควรเลยล่ะ จากการดีดรอบนี้นะ พอดีดขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วราคาลงมานะครับ new low อาจจะมี new low ให้เห็นกันอีกสักรอบหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าการดีดชุดนี้มันเป็นการดีดชุดที่ สมบูรณ์นะครับ การดีดชุดนี้ ขึ้นมาสูงเนี่ยจะอาจจะมี new low ให้เห็นอีกสักรอบหนึ่ง หรืออาจจะไม่มีก็ได้ตลาดอาจจะย่อลงมาเพื่อทำ bottom ก็ได้นะ เออ อันนี้ต้องติดตามดูนะครับ แต่ว่าชุดนี้ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ไม่เห็นเว้ย ราคาอยู่ที่ หก เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าบวกมาเยอะเลยทีเดียวนะในกราฟชุดนี้ มาดูในส่วนของพอร์ตผมนะครับ โอ้โห ตอนนี้จากบวก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือบวกอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เป็นการขาดทุนกำไรไปถึง แปดหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียว โอ้โห นะฮะสำหรับการเทรดเพื่อเที่ยวนะครับ ยังไม่ปิด job นะ บวกเมื่อเช้านี้บวก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จำได้ ตอนนี้บวกอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ต้องหาโอกาสนะครับ หาโอกาสในการเข้า short เพิ่มแล้วล่ะ เพราะว่าเงินทุนเรามีเยอะแล้ว นะ อาจจะขายไม้นี้ออกไปนะครับ แล้วก็ short เพิ่ม หรืออาจจะ short เพิ่มเลยเพื่อต้นทุนนะครับ ต้นทุนที่ได้เปรียบนะครับ เป็นการถัวลงมานะ แล้วการลงกลับไปรอบนี้ ถ้าลงกลับไปที่จุดเดิมได้ที่ หกร้อยยี่สิบสาม จุดนะครับ หรือว่าโซนๆแถวๆ หกร้อยห้าสิบ อะ กำไรนะครับ จากที่ได้แสนเก้าอาจจะพุ่งขึ้นไปเป็น สี่แสน เลยนะฮะ ถ้าสมมติว่าได้ตำแหน่ง short ที่ดีนะครับ โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้นึกว่าจะจบแล้วนะฮะ นึกว่าตลาดจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ แต่ว่านะฮะ จากตลาดบวก สี่สิบเก้า จุดนะครับ ตอนนี้กลับมาลบ สามสิบสาม จุดอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่รู้มันขึ้นไปได้ยังไง แล้วก็ลงมาได้ยังไงนะฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันปรากฏการณ์อะไรฮะ หรือว่าจะเลียนแบบตลาดอเมริกาเมื่อคืนนี้นะฮะ เปิดมาเจอ circuit breaker นะฮะ หลังจาก หลังจากตลาดเปิดกลับขึ้นมาตลาดก็มีการเหวี่ยงขึ้นนะฮะ ดาวโจนส์มีการเหวี่ยงขึ้นจากลบประมาณ สองพัน เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะ แล้วก็มาปิดตลาดที่ลบ สองพันสามร้อย นะ เมื่อคืนนี้นะครับ ที่ผมติดตามดูตอนนี้ SET Index บ้านเรานะฮะ จะเลียนแบบดาวโจนส์หรือเปล่านะครับ ผมนึกว่าจบไปแล้วนะ ผมว่าจะปิดคลิปไปแล้วด้วยเมื่อตะกี้นี้นะครับ ตอนนี้ สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ time frame หนึ่งนาทีที่มีการกลับตัวขึ้นมานะครับ จากข้างล่างเนี่ยฮะ จาก หกร้อยยี่สิบสาม เนี่ยฮะทำ high ขึ้นมาตอนนี้ มีสัญญาณการกลับตัวอีกแล้วนะครับ เป็นการกลับตัวลงนะครับ เพราะว่าราคาวิ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่ gap time frame day นะครับ ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะ แล้วมีการกลับตัวนี่เห็นไหมมีการ ทำ low นะครับทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า หลังจากนั้นถ้าราคาเด้งขึ้นไปไม่พ้น high เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อค่อนข้างสูงนะฮะ ถ้าไม่เลวร้ายจริงๆนะครับ มันจะลงไปไม่ถึง low ของวันนี้นะ แต่ว่า ไม่มีอะไรแน่นอนฮะ ตอนนี้เหวี่ยงเหลือเกินนะครับ ต้องรอติดตามชมนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ช่วงบ่ายนะผมไม่ได้อัปเดตแล้วนะ ผมมาอัปเดตช่วงตอนกลางคืนแทนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู portfolio แล้วก็ไปดูแผนการเทรดที่เตรียมไว้ในการเล่นในสัปดาห์หน้ากันนะครับ นี่เป็นกำไรนะครับของวันนี้นะประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด นะครับ บวกอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ พอร์ตรวมใน Equity นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสี่บาทสี่สิบหกสตางค์นะครับ เงินจำนวนนี้ยังไม่ได้ขายนะ ยังถือไว้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟกันนะครับ จะได้รู้ว่าทำไมยังถืออยู่นะครับ มาดูในส่วนของกราฟวันนี้กันนะครับ ภาพรวมนะ ตอนนี้ทรงกราฟ ช่วงเช้านะครับ ช่วงที่ตลาดเปิดช่วงนี้ ช่วงข้างล่างสุดเนี่ยฮะ คือช่วงที่ตลาดเริ่มกลับตัวนะครับ แล้วสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนนะครับ ก็คือจุดนี้นะฮะ จุดที่ราคาทำ high ชุดนี้ขึ้นมานะครับ ราคาเด้งขึ้นมาพักตัวแล้วก็ทำ high เห็นไหม อันนี้มันคือการกลับตัวใน time frame หนึ่งนาทีนะครับ นี่คือการกลับตัวใน time frame หนึ่งนาที ส่วน time frame ใหญ่กว่านี้นะ ยังไม่เห็นการกลับตัวนะครับ แล้วถ้า time frame หนึ่งนาทีเนี่ย มันเริ่มเสียทรงแล้วพลิกกลับลงเมื่อไหร่ก็ time frame ใหญ่ก็จะลงต่อ แต่ว่าถ้า time frame หนึ่งนาทีเนี่ยสามารถพลิกกลับขึ้นไปทำ high เหนือ เจ็ดเจ็ดห้า ได้นะครับ time frame ใหญ่อย่าง ห้า นาทีก็จะเป็นการยก high ยก low นะ แล้วก็จะเด้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า time frame ใหญ่ๆ อย่าง time frame หกสิบ หรือ time frame day ยังเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ หลังจากที่ราคาทำ high เมื่อเช้านี้ขึ้นมานะครับ ก็ได้มีการเสียทรงนะครับที่ เจ็ดเจ็ดห้า มันเป็นแนว gap นะครับ แนว gap time frame day พอถึงปุ๊บมันก็ชนแล้วก็ร่วงลงมาชุดนี้เนี่ยฮะ พอราคามันร่วงลงมาเสร็จปุ๊บมันคือการเสียทรงขาขึ้น การเสียทรงขาขึ้นนั้นผมก็คิดว่าราคาเด้งขึ้นน่าจะลงต่อนะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่คาดการณ์นะครับ มันผมก็เลยไม่ได้เปิด short เพิ่มนะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดการณ์มันก็ออกข้างทั้งวันเลยฮะ เวลาราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับ ก่อนที่มันจะกลับตัวนะครับ มันมักจะทำ sideway เสมอนะ แต่การทำ sideway เนี่ยมันมันก็เป็นได้สองกรณีการ sideway แล้วขึ้นต่อหรือว่า sideway แล้วลงต่อนะครับ อันนี้ต้องรอให้ตลาดเฉลยนะ เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้านะครับ แต่ว่าถ้าดูตามเทรนด์แล้วนะ ราคาน่าจะ sideway แล้วลงต่อถ้าเป็นตามเทรนด์นะใน time frame ใหญ่ แต่ว่าถ้า time frame เล็กมันมีการทำ high เหนือ เจ็ดเจ็ดห้า ได้นะครับ มันจะขึ้นต่อนั่นเอง ส่วนแผนที่วางไว้ในสัปดาห์หน้านะ ถ้า time frame เล็กอย่าง หนึ่ง นาทีเนี่ยสามารถทำ high ได้นะครับ จุดเปลี่ยนก็ที่ time frame ห้า นาทีก็จะเป็นการทำ high ไปด้วยอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าราคาทำ high ได้แบบนี้ ราคาย่อลงมาผมจะทำการ buy นะครับทำการ long นะครับ เปิด position long กลับขึ้นไปนะ เพื่อทำกำไรต่อในช่วงขาขึ้นสั้นๆใน time frame เล็กนะครับ แต่ว่า time frame ใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะ อื แต่ว่าถ้าราคามันลงต่อเลยนะครับ ถ้าราคามันลงต่อเลยในวันจันทร์เปิด gap แล้วทิ้งลงไปเลยเนี่ย ผมก็จะน่าจะได้ไปขายที่จุด low นะครับ ถ้ามันมาถึงนะ จุด low ของวันนี้เนี่ยฮะหกสองสามถ้ามันมาถึงก็อาจจะขายออกส่วนหนึ่งแหละฮะ แล้วก็ถือลุ้นว่าให้มัน new low หรือเปล่านะ ก็รอดูสถานการณ์ในวันจันทร์นะครับ ซึ่งซีรีส์ที่ผมถืออยู่เนี่ยตัว เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบ เนี่ยฮะ ยังไงก็ต้องปิดสถานะภายในเดือนนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาหมดอายุเดือนนี้นั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คสถานะนะครับ แล้วก็ดูกราฟวางแผนในการเล่น week หน้านะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างจะเหวี่ยงแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรา ก็ใครยังไม่มีของนะครับ ยังไม่มีหุ้นก็แนะนำให้ถือเงินสดไปก่อนนะ รอให้ตลาดมันกลับตัวชัดๆซะก่อนนะครับ แล้วค่อยเล่น ช่วงนี้ก็หาความรู้กันไปก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าใครมีของนะ แล้วพอมีเงินสดเหลืออยู่บ้างนะครับ ก็รอถัวในช่วงที่ตลาดกลับตัวนะครับ พอถัวไปแล้วมันก็อาจจะมีลุ้นได้ขึ้นเลยนะ แต่ว่าคนที่มีของแล้วไม่มีเงินถัว แนะนำว่าปิดจอไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้วนะ ถ้าคุณมีหุ้นดีนะ หุ้นพื้นฐานดียังไงมันก็จะกลับขึ้นมาไม่ช้าก็เร็วนะครับ ถ้าคุณมีหุ้นพื้นฐานดี แต่ว่าถ้าหุ้นที่คุณถือคือหุ้นปั่นนะครับ หรือว่าหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานกิจการรองรับเลย แนะนำนะครับ ถ้าทำใจคัดได้ก็ให้คัดออกไปนะครับ เอาละครับสำหรับส่วน อี พี นี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ในครั้งหน้านะ ครั้งหน้าอาจจะได้ปิดจ็อบนะฮะ อาจจะปิด อี พี นี้ไปเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าทำถึงเป้าหมายแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ